สวัสดีครับ ผมหมอนิกรนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการนวดคลายเครียดนะครับ ซึ่งภาวะปัจจุบันนะครับ เรากำลังเผชิญกับโรคระบาดโควิด-19 ทำให้เกิดอาการเครียดนะครับ ถ้าเราเครียดแล้วนะครับ เราไม่อยากกินยาไม่อยากทานยานะครับ การนวดนะครับสามารถบรรเทาอาการเครียดได้นะครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นวิธีการนวดนะครับ คลายเครียดนะครับ โดยเริ่มจากการนวดผ่อนคลายหรือคลายเส้นบริเวณใบหน้าก่อนนะครับ จุดแรกนะครับก็จะอยู่บริเวณคางนะครับ เราจะใช้มือของหมอทั้งสองข้างนะครับ ประคองที่คางแล้วก็รีดนะครับ ตรงนี้จะใช้จำนวนครั้งประมาณ10 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ ก็อาจจะย่อๆนะครับ คางเสร็จแล้วเราก็จะมาใต้ริมฝีปากนะครับ โดยใช้นิ้วโป้งของหมอทั้งสองข้างนะครับรีด ประมาณ10 ครั้งเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็มารีดบริเวณขอบปากด้านบนนะครับ ประมาณ10 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็มาใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างนะรีดข้างสันปีกจมูกมาที่สันจมูก แล้วมาจดตรงที่หัวคิ้วทั้งสองข้างนะครับ ประมาณ10 ครั้งเหมือนกันนะครับท่านี้ แล้วก็มารีดบริเวณคิ้วนะครับ รีดลงนะครับ จากหัวคิ้วมาที่หางคิ้ว10 ครั้ง แล้วก็มารีดเหนือคิ้วก็คือบริเวณหน้าผากนะครับ รีดลงนะครับ10 ครั้ง เริ่มจากตรงกลางหน้าผากนะครับ แล้วรีดออกสองข้าง10 ครั้ง เสร็จแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางของหมอนะครับ กดลงไปที่ขมับนะครับ แล้วก็คลึงเป็นรูปวงกลมก้นหอยนะครับ ตรงนี้นะครับ คลึงแล้วก็ยก คลึงแล้วก็ยกนะครับ คลึงประมาณ 3-5 รอบ แล้วก็ยก ทำแบบนี้นะครับ10 ครั้ง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนวดคลายบริเวณหูนะครับ โดยใช้มือของหมอทำเป็นง่ามอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะสอดไปที่หูทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็รีดขึ้นนะครับ ประมาณ10 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้นิ้วโป้งของหมอทั้งสองข้าง กดจุดนะครับ เริ่มตั้งแต่บริเวณหัวคิ้วนะครับ หัวคิ้วตรงกลางหน้าผากนะครับ กดแล้วก็นับในใจ 1-10 แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขึ้นไปบนศีรษะนะครับ กดแล้วก็ยก กดแล้วก็ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่กลางศีรษะ กดแล้วก็ยกนะครับ ท่านี้เสร็จแล้ว ท่านี้ไล่ประมาณ 3-5 รอบนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตก็จะย่อๆเอานะครับ และท่าต่อไปก็จะเอียงศีรษะนะครับ แล้วก็ใช้มือของหมอนะครับ ฝ่ามือของหมอลูดตั้งแต่ท้ายทอยนะครับ ขึ้นมาที่หลังใบหูนะครับ ลูดแบบนี้นะครับ ประมาณ 20 ครั้งนะครับสำหรับท่านี้ แล้วก็จะมา หลังจากนั้นสมมติว่าเสร็จแล้วเราก็จะมานวดตรงบริเวณ ใกล้ๆขมับช่วงนี้นะครับใช้มือของหมอทั้งสองข้างนะนิ้วทั้ง8นิ้ว นะครับ ขยุ่ม ลงไปที่บริเวณศีรษะช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่มีอาการเครียดนะครับตรงนี้จะ เส้นเนี่ยจะตึงนะครับเส้นเลือดพวกนี้จะตึงแล้วก็จะปูดนะครับ นวดเนี่ยเพื่อเป็นการคลายบริเวณเส้นเลือดนะครับเส้นเอ็นให้คลายตัวนะครับทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับทำให้ออกซิเจนในเส้นเลือดนะครับได้เคลื่อนตัวได้ดีนะครับ อาการที่เครียดก็จะได้ทุเลาลงนะครับ ซึ่ง สองด้านเนี่ยจะทำ เหมือนกันนะครับก็คือไล่จากท้ายทอยขึ้นมาแล้วก็มานวดตรงเนี้ย สองด้านเนี้ยด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยจะทำเหมือนกันแต่ อันนี้เป็นการสาธิตจะนวดให้ดูแค่ด้านเดียวนะครับ เนื่องจากเวลามีจำกัดนะครับ หลังจากนวด ตรงใกล้ๆขมับเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าด้านซ้ายด้านขวาเสร็จทั้งสองด้านแล้วเนี่ยเราก็จะมา นวดคลายเส้นบริเวณไหล่นะครับ ซึ่งอาการเครียดเนี่ยจากศีรษะแล้วมันก็จะมาเชื่อมกันที่ไหล่ด้วยนะครับโดยการใช้นิ้วโป้งของหมอนะครับกดไปที่ไหล่นะครับ กดแล้วก็ปล่อยกดแล้วปล่อยตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ แล้วก็จะ มาเขี่ย เส้นบริเวณเหนือไหปลาร้าเนี่ยนะครับใช้มือของหมอนะครับกดแล้วก็เขี่ยขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ หลังจากเราเขี่ยเส้น ด้านเหนือไหปลาร้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา ยืดเส้นคอนะครับโดยการ เอามือซ้ายของหมอจับ ที่ศีรษะนะครับมือขวาจับที่ไหล่นะครับแล้วก็กดยืดนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับยืดนับ1 ถึง 10แล้วก็ปล่อยประมาณ 3-5 ครั้งนะครับด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นการสาธิตจะทำให้ดูแค่ด้านเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมา นวดคลายเส้นอีกรอบนึงนะครับก่อนที่จะจบนะครับโดยการ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางของหมอนะครับ กดไปที่ขมับแล้วก็ขึงนะครับเป็นการคลายเส้นนะครับช่วงบริเวณขมับนะครับ ทำให้ เลือดลมไหลเวียนดีนะครับ อาการเครียดก็จะทุเลาลงนะครับ ซึ่งภาวะปัจจุบันนะครับ ที่เกิดโรคระบาดนะครับโควิด -19 เราตระหนัก ถึงความปลอดภัยได้นะครับ ควรจะใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับแต่เราไม่ควรตระหนกตกใจจนเกินเหตุนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการสาธิตการนวดคลายเครียดไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้หมอได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ